ในตอนนี้นะครับพี่ก็ได้กลับมาเปลี่ยนเป็นเผ่าสกายแล้วนะครับคนดูหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยพี่ได้เล่นเป็นเผ่ามนุษย์ไปนะครับซึ่งที่พี่เปลี่ยนเป็นเผ่าสกายเพราะว่าคลิปในวันนี้เนี่ยพี่จะมาเล่นสายปืนนั่นเองนะทุกคนก็ตามที่เห็นในปกคลิปเลยนะครับพี่ก็จะมาเล่นปืนพิษของเรานั่นเองนะโอ้โหผมรู้คือแบบไม่มีคนดูคนไหนพูดถึงแบบสายปืนนะเห็นพูดแต่แบบว่าให้พี่เล่นสายผลกับสายดาบนะทุกคนคือแบบพี่ก็แบบโอ้โหอยากจะเล่นแต่สายปืนน่ะทุกคนมาถือว่าพี่ขอละกันซึ่งปืนที่พี่จะมาเล่นในวันนี้นั่นก็คือปืนพิษนั่นเองนะทุกคน Acidum Rifle ใช่ไหมผมไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะซึ่งพี่ก็จะมาเล่นเป็น คู่กับดาบไอ้นี่ด้วยนะทุกคนดาบอะไรนะมันชื่ออะไรนะนี่นะครับโซเคนะทุกคนซึ่งเอาง่ายๆเลยคลิปในวันนี้เนี่ยพี่จะมาเล่นปืนพิษกับหมัดใหม่นั่นเองนะทุกคนซึ่งพี่คิดว่าพี่น่าจะยังไม่ได้ทำนะทุกคนส่วนเผ่าเนี้ยก็ใช้เป็นเผ่าอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าพี่สุ่มได้เป็นเผ่าสกายไงก็เลยจะใช้เผ่าสกายนะครับส่วนผลนี่ไม่พ้นผลมืดนะครับทุกคนต้องเล่นผลมืดเท่านั้นนะเว้ยเล่นผลอื่นนี่คือพี่ไม่รอดนะเว้ยพี่เล่นผลสายฟ้าก็คือแบบไม่รอดนะสำหรับสายปืนมันเล่นยากจริงเพราะฉะนั้นฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยคลิปนี้ขอ300ไลค์ได้ไหมครับผมถือว่าพี่ขอนะคือไลค์อ่ะมันแดกไม่ได้หรอกเว้ยและไลค์มันไม่ได้เงินนะคนดูแต่ว่าแบบมันได้กำลังใจเว้ยน้องอันว่าทุกคนไปซื้อไก่ตันร้านพี่กันก่อนตอนนี้พี่ก็อยู่ในหน้าเว็บของ PerKunGz Shop นะครับก็เป็นร้านขายไก่ตันของพี่นั่นเองนะตอนนี้เนี่ยไก่ตันของพี่เนี่ยได้ลดราคาแล้วนะครับผมก็6หมัดอยู่ที่69 บาทดับคู่79เองนะทุกคนก็ตามนี้นะไก่ตันเผ่า V4 ขั้น10ทุกเผ่าราคา249 บาทนะทุกคนผมบอกเลยว่าของโคตรตึงโคตรคุ้มแน่นอนนะของผมคัดมาอย่างดีนะไก่ตัน7หมัดสมอดาบคู่ V4 tier 10ก็มีนะทุกคนมาซื้อกันได้นะของเพิ่มเติมกดตรงนี้นะแล้วกดตรงนี้แล้วเลื่อนลงไปให้สุดนะทุกคนนี่นะทุกคนก็จะเจอเผ่าไซบอกกับเผ่ากูลด้วยนะแล้วก็กล่องสุ่มรหัสเทพ199นะใครสนใจเนี่ยมาซื้อกันได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยพี่ปักหมุดไว้แล้วเฮ้ยโอ้โหผมเจอคนบวกอยู่ข้างนอกครับมาครับอ้วนคือผมบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ย combo ได้ค่อนข้างดีนะแบบว่า combo one shot อะแต่ว่าถ้าเจอผลโกงนี่ก็อาจจะแพ้เอ้ยกูคิดว่ากูเล่นกีตาร์ไอเวเนย ไม่ได้เล่นนานโถ แม่งเอ้ยกูดูดเลือดก่อนเลยแล้วกัน เอ้ยกูเล่นสายปืนอยู่ไหมเนี่ยผมลืมดูโอเคครับสายปืนนะต้องอัพสายปืนนะทุกคน เนี่ยยิงพระอุ้ยคนพระสายพลเหรอโคตรแรง นี่ไงเออมานี่ดิมานี่ดิแตก เน้นๆเรียบร้อยครับผมไอ้นี่แม่งจะมาลัดกูเดี๋ยวมึงเจอ แน่เป็นแค่ไก่นี่ครับเรียบร้อยครับหัวแตกมาเสียเวลาแถมไม่ได้คิวด้วยครับไอ้นี่โคตรจะมึนนะแต่ไอ้นี่ผมได้คิวนะแต่มาเล่นของโกงจัดเลย เปิดมาเนี่ย อุ้ยมันเปิดผมยิงปืนพิษใส่มันครับผมยิงปืนพิษใส่นี่ไง ทำไมมันวาร์ปเร็วจังอะทุกคน โอ้ไม่ใช่ละ อุ้ยผมตายแน่ เชี่ยกูตายได้ ตายได้แต่ว่ายังดีกว่าโอ้โหไม่มีกีตาร์แล้วลำบากว่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับผมถ้าเกิดผมเจอผลที่โกงก็จะสู้ยากหน่อย เสีย skill แล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ย นี่ไง โอ้โหกูโคตรเกลียดเลยว่ะ โอ้อย่านะ อุ้ยผมจะตายว่ะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วทุกคน โอ้โอ้ตาย ตายโอ้เสียจัดเลยว่ะ แม่งเอ้ยมันเผาตื่นอยู่ปะวะ เอามันไม่ได้กลับร่างนี่หว่า นี่ไง โอ้ยบอดไอ้เหี้ยกูอย่างชอบเลย นี่ไงแม่งกวนตีนกวนตีนนะครับยิงปืนพิษใส่มันไปหนึ่งที โอ้โหผมเสียให้มันเลยว่ะช่วงนี้นี่ผมอัดคลิปแล้วแบบเล่นเล่นแล้วตายบ่อยนะทุกคน ไม่รู้ทำไม นี่ไง นี่ไงนี่ไงกูจัดให้ครับต้องยิงปืนพิษนะต้องยิงปืนพิษนี่ไงโดนหนึ่งดอกดิโดนดิโดนดิโดนหลายๆดอกไปดินี่ไงกูยิงรัวๆไอ้สัตว์ นี่ไงโดนเต็มๆไปดิโง่ มานี่ นี่ไงโดนเต็มๆไปดิโดนยิงอีกดิ ผมมันอึดจังทุกคน มึงอึดมากเหรอฮะ ไม่ได้เล่นแบบชิปล็อกนานแล้วครับผม นี่ไงนี่ไงนี่ไงตายไหมตายไหมอุ้ยทำไมมันอืดจัง อึดมากโอ้ อึดมาก โดนไปดิโดนกูยิงไปดิ นี่ไงโดนกูยิงไปดิโดนกูยิงไปดิ ยิงรัวๆครับจังหวะนี้ เชี่ยเอ้ย ดูดิสู้ยากมาก นี่ไงโดนไปหนึ่งดอกครับผมปืนพิษ เจ็บ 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 เจ็บรัวๆกูยิงรัวๆไง กูยิงรัวๆนี่อ้าวโดนโดนโง่ นี่ไง โอ้ กูเกลียดผลพายจริงๆเลยเอ้ย นี่ไงโดนยิงรัวๆดิ มันจะตายเรียบร้อยครับหัวแตกนี่ไงโดนปืนพิษกูสแปมไปดิโอ้ดีนะผมลงมารีนถ้าลงไพเรตนี่น่าจะค่าหัวตกยับยับแล้วนะคนดู
พี่ผมอยากได้โยโร่จังเลย
อยากได้โยรู้กันเหรอ ต้องนี่เลยมารู้ช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate 7เท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอเคครับอ้วนตอนนี้พี่ได้ย้ายเซิร์ฟมาใหม่แล้วนะครับก็ดูเหมือนจะได้ยินคนเล่นผลจิ้งจอกหรือเปล่าผลจิ้งจอกนี่ถ้ามันแปลงร่างนี่ผมสู้ลำบากนะทุกคนเอาไอ้นี่แหละ กูหมั่นไส้มึงมานานแล้วมานั่นเสียพลาดละเฮ้ยทำไมมึงต้องเล่นของแบบนี้ด้วยวะ ไม่เข้าใจโอ้โห ผมตายแน่ผมตายแน่ทุกคนยังไงก็ตายว่ะ โอ้โห โอ้โหหนืดมาก โอ้โหจะสู้ยังไงวะมันโกงเกินกูค่าหัว 30M ก็เอาไม่รอดนะเนี่ยมันสู้ไม่ได้นะครับสู้ยากกว่า เฮ้ยมีคนเล่นปืนพีครับ นี่ไงไอ้เฮียมันเล่นผลบากี้ไอ้ฟ้าเลย มันเล่นผลบากี้ครับคนดูนั่นโอ้โหพังหมด ออกก่อนดีกว่าครับปลอดภัยไว้ก่อน นี่ไงเอาโอ้โหโอ้โห ขัดกันดีจัด โอ้โหสู้ไม่ได้นะเนี่ยของคือของพวกมันเนี่ยโกงเกินนะ เฮ้ยแต่นี่เล่นปืนพิษครับผม น่าจะไหวอยู่อ่ะ ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โอ้ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เฮ้ยเรามีสิทธิ์ได้คิวหนึ่งครับ เรียบร้อยครับผมได้คิวหนึ่งนะทุกคน โอ้เอาเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยจะตายไอ้สัตว์ คือช่วงนี้ผมใช้คำหยาบเยอะหน่อยนะครับคนดูคือแบบมันอินเกินอ่ะ ฮูยอ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วแม่พี่ ไอตัวข้างหลังพี่ก็ไปเอามันสิแล้วพวกพี่จะลุมผมทำไมเนี่ย เฮ้ย ไหวกันไหมเนี่ย โดนครับผมไอ้นี่นี่ตัวดีมึงตัวดีมึงตัวดีนี่ไงหัวแตกไปดิ BF ไก่เหรอโอ้โหชื่อคนไทยจัดนะทุกคน โอ้โหมีแต่ผลแบบว่าพวกผลที่มันเป็นสายโซออนนะทุกคนเนี่ยที่ผมเจอก็โซออนอีกเนี่ย อะไรครับอะไรครับ โอ้โหโกงอยู่นะ นี่ไง อุ้ยทำไมมันเดินเร็วจังวะทุกคนไอ้เหี้ยทำไมมันวิ่งเร็วอ่ะ อู้ทุกคนดูมันเดินดิ ดูดิ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไม่เอาดิโอ้โห อ๋อดอเอ้ยทำไมกูตีมันไม่เข้า อุ้ยอุ้ยกูจะโดนเล่นเอง ฮิวก่อนเลยครับผมฮิวก่อนจังหวะเนี้ย สาดไปสาดไปสวยครับผม มึงโดนกู มึงโดนกูมึงโดนกู นี่ไง นี่ไงนี่ไงเรียบร้อยครับติดพิษตายสมหน้าอยากเล่นงนตีนวิ่งอย่างเร็วอ่ะโอ้โหเกือบแตกอ่ะแล้วเซิร์ฟนี้ค่าหัวน้อยด้วยนะผมเกือบตายทุกคนก็คิดเอา วิ่งเร็วมาก มือของอะไรวะทุกคน โดนนะอ๋ออยู่ด้านหลังครับอะไรอะไร มานี่มานี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันขัดผมดีจัดเลย ไม่ โอ้ มันเริ่มมันนัวแล้ว ผมรู้สึกได้ถึงอันตรายครับผม นี่ไง โอ้ อย่านะอย่านะ อย่า มึงมานี่เลยลากตัวเองมาตายมึงรู้ตัวไหมว่ามึงลากตัวเองมาตายนี่ไงตัวคอมโบไปปึ๊บปึ๊บ นี่ไงเรียบร้อยครับหัวแตกนิ่มเกิน ไอตัวนี้เดี๋ยวเอา3/3มันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมดูคอมโบนะคนดูคอมโบครับนี่ไง นี่ไงเอ้ามีตัวนี้มาแทรกแซงโอ้โหเกือบโดนลัด นี่ไงหนึ่งทีครับยิงปืนพิษไปอีกหนึ่งดอกแตกครับผมโอ้โหนิ่มจัดปืนพิษโคตรแรงโอ้โห อะไรเนี่ย อะไรของนายเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนี่ไงหัวแตกไปดิ นิ่มจะจัดนะ เอานิ่มอุ้ยอีกนัดเดียวเอง มันวิ่งโคตรเร็วดูคนดูมันใส่ของแต่งอะไรครับเดี๋ยวพี่จะไปลองเล่นมั่ง เริ่มละเริ่มปวดไมเกรนแล้วอ่ะ กูขอเลือดหน่อยแล้วกัน มา ผมให้ต้องจับให้โดนโอ้โห ติดสถานะ เอ้ยทำไม skill นี้มันจับไม่โดนหรอหรืออะไร โอ้ยจะตายครับมันจะตายมันจะตาย อ้าว เดี๋ยวกูเปลี่ยนของมาฆ่ามึงเนี่ยเดี๋ยวมันน่าจะออกไปแล้วนะทุกคนคือเมื่อกี้ที่ผมโคตรปวดหัวผมเชื่อเลยแบบใครที่เจอแบบผมอะน่าจะปวดหมองอะอยากจะใช้ของอย่างอื่นมาฆ่ามันมากเลยรู้สึกแบบโอ้โหจับมันยากมากมันวิ่งเร็วเกินไปนะไม่รู้ว่ามันใช้ของแต่งอะไรนะทุกคนใครรู้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะคือมันวิ่งเร็วเกินนะทุกคนจริงๆเลยเอาเป็นว่าฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับคนดูก็ใครอยากให้พี่เล่นเซตอะไรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปซื้อไก่ตันด้วยนะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยพี่ปักหมุดไว้แล้วสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บมั่ว
Where you wanna go? Yeah, I can take you home. Just tell me when you alone. อยู่ที่ไหนผมจะไปแน่นอน จะไม่ให้นานจะไม่ให้เธอรอ